สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่า คลิปนี้นะครับเป็นคลิปโปรโมทคลาส dropship นะครับ จะให้เห็นตัวอย่างนะครับ เป็นยังไงนะฮะ อ่า แต่ก่อนอื่นนะครับ ขายของนะฮะ คลาส dropship นะครับ การันตีคืนเงินด้วยนะครับ ถ้าเกิดลงเรียนแล้วขายไม่ได้นะฮะ สินค้าไทยคุณภาพเป็นสินค้าเกรดส่งออกนะครับ ไม่ใช่ drop จีนนะครับ หากคนไหนดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับ แอท โอ๊ตออนไลน์ หรือเบอร์โทร ศูนย์หกหกหนึ่งห้าเก้าเก้าสามเก้าเก้า ได้นะครับ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะครับ สินค้าหมวดแจกันบน eBay นะครับ เพื่อนๆไปดูได้เลยนะครับ เกรดสวยๆ ราคาดีๆนะฮะ ใน eBay เนี่ยคุณสามารถขายราคา สองพัน สามพัน บาทได้เลยนะครับ แต่ว่าสินค้าส่งออกเกรดเมืองไทยนะครับ อย่างชิ้นนี้นะครับ ต้นทุนที่คุณสามารถซื้อได้ ซื้อในราคาประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ อืม เห็นไหม แล้วเราขายฝรั่งนะครับ ขายฝรั่งเนี่ยเรทเกรดอย่างนี้ผมบอกเลยนะฮะ สำหรับฝรั่ง สามพัน บาทไม่ใช่ของแพงเลยครับ ร้อยเหรียญนะฮะ ประมาณ หนึ่งร้อย เหรียญ ซึ่งเราหักค่าธรรมเนียม eBay แล้วนะครับ เอาตีไปง่ายๆเลยนะ อ่ะ สมมุติ หนึ่งร้อย เหรียญ ตอนนี้มันประมาณ สามพันสองร้อย นะครับ หัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลบต้นทุนนะฮะ ประมาณ ห้าร้อย บาท ชิ้นนี้ค่าส่งตกประมาณนะครับ ถ้าบริการผ่านผมนะฮะ ผมตีให้เลยไม่เกินนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย นี่ค่าส่งแพงกว่าค่าของอีกนะ คุณได้กำไรเลยครับ ห้าร้อยหกสิบ บาท แต่ประเด็นคืออะไรครับ เรามีสอนเรื่องภาพนะฮะ สอนทำภาพ สอนทำ Photoshop หรือมีภาพบริการให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆไปโพสต์ลงก่อน ยังไม่ต้องซื้อนะครับ ยังไม่ต้องซื้อ ลงขายไปก่อน เมื่อไหร่ขายได้ ชำระค่าสินค้า ชำระค่าขนส่งนะครับ ก็ได้กำไรไปแล้ว ห้าร้อย แล้วถามว่า เอาแล้วไอโอ๊ตได้อะไรวะ ตรงนี้อะครับ ผมได้กำไรจากการขายคุณด้วยครับ ตีไปสัก ห้าสิบ บาท เหมือนไม่เยอะนะ แต่ผมเป็นศูนย์รวมไง ถ้าวันหนึ่งลูกศิษย์ผมสามารถที่จะขายได้ประมาณ หนึ่งร้อย รายการ แล้วผมก็บริการส่งของให้นะครับ ห้าสิบ บาทคูณ หนึ่งร้อย ผมได้ค่าบริการ จัดหาสินคงสินค้าบริการอะไรพวกนี้ครับ ผมได้แล้ววันละ ห้าพัน เพราะฉะนั้นวินวินครับ ระหว่างเพื่อนๆที่เรียน คุณได้กำไร ห้าร้อย ผมได้กำไร ห้าสิบ ไปด้วยกัน แต่ทุกคน ใช้บริการ dropshipping ของ โอ๊ตออนไลน์นะครับ บริการของ โอ๊ตออนไลน์ไทยนะฮะ สินค้าไทยคุณภาพส่งออกนะครับ เกรดส่งออกนะครับ แล้วก็สรรหามาให้แล้วของดีๆในราคาที่ถูกมากๆ จริงๆอ่ะ แนว สองร้อย ก็มีนะ สองร้อย แล้วแบบสวยๆ งามๆ ก็มีนะ เออ แต่แบบ ไหนๆเรา dropship แล้วอ่ะ เลือกไปเถอะ จัดไปเถอะนะ มีให้ อย่างแนวหมดแจกันสวยๆ เก๋ๆ คุณภาพส่งออกนี่มีผมเป็นพันๆชิ้นเลย รับรองแค่แจกันอย่างเดียวคุณก็ยิ้มแล้ว นะครับ นี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับ นี่เป็นราคาต้นทุนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า เพื่อนๆสามารถไปจัดนะฮะ หาแล้วก็ไม่ต้องลงทุนแล้วครับ สำหรับสินค้าไม่ต้องลงทุนแล้ว โพสต์อย่างเดียวครับ สอนหมดฮะ เพื่อให้คุณขายได้ มันก็เหมือนตอนนี้เป็นธุรกิจแบบเครือข่ายอะ่ะ ผมเอาให้คุณไปขายแล้วผมก็ได้กำไรด้วยชิ้นละ สี่สิบห้าสิบ บาท แต่ผมไม่ต้องมานั่งลงเสียเวลาบริการแพ็คให้สร้างให้คุณสร้างกำไรนะฮะ ชิ้นละ สองร้อยถึงห้าร้อย บาท แล้วแต่คุณจะไปตั้งเลยนะครับ คุณจะไปบวกราคาเองเลยที่ผมบอกในสมมติ แต่เงี้ยเป็นสินค้าความพึงพอใจคุยนิดนึง ในกรณีของสินค้าความพึงพอใจนะครับ คุณเคยไหมตั้งงบจะซื้อโซฟา ห้าหมื่น แต่สุดท้ายไปเจอตัวหนึ่งสวยมาก หกหมื่น คุณยอมจ่าย เพราะฉะนั้นสินสินค้าประเภทดีไซน์ความพึงพอใจเนี่ย คุณดูก่อนแล้วกันว่าตลาดเนี่ยเขาเขาขายซื้อขายกันเท่าไหร่ ถ้ามันมีของคล้ายๆเรา สามพัน เราจะขาย สามพันห้าร้อย ถ้าคนซื้อชอบในแบบของเรา สามพันห้าร้อย ก็ขายได้ครับ เพราะฉะนั้นอยากขายออกเร็ว อยากขายออกช้ามันก็อาจจะแพงขึ้นอีกนิดนึง อาจจะออกช้าหน่อยนึง แต่ออกเร็วก็ลดราคาลงมาหน่อย หรือผมก็มีกลเม็ดอีกแหละ ที่จะสอนทำให้ลูกค้า พึงพอใจใน listing ของคุณอีกนะครับ หลักการสอนเรามีหมดรับรองแก้ได้หมดนะครับ นี่คือคอร์ส Dropship นะฮะ แล้วก็ให้เห็นสินค้าตัวอย่างเลยนะฮะ ของ oatonline นะครับ การันตีคืนเงินเลย หก เดือนถ้าเรียนแล้วขายไม่ได้นะฮะ สนใจ at oatonline ศูนย์หกหก หนึ่งห้าเก้า เก้าสามเก้าเก้า ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับท้ายคลิปนะฮะ เจอ oatonline นะครับ ยังไงมีอะไรดีๆ มาบอกเพื่อนๆเรื่อยๆ ก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลัง